นิทานชาดกเรื่องคนมีศิลปะ ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้ฆ่าหงส์รูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ในเมืองพาราณสี มีพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากคนหนึ่งประจำราชสำนัก ถ้าเขาได้พูดแล้วคนอื่นจะไม่มีโอกาสได้พูดเลย สร้างความรำคาญให้แก่ผู้คนเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งพระราชา พระองค์จึงคิดหาวิธีสกัดคำพูดของปุโรหิตนั้น วันหนึ่งพระองค์เสด็จไปพระอุทยานด้วยพระราชรถ ถึงต้นไทรได้ทอดพระเนตรเห็นกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่ง กำลังยืนมองดูชายง่อยเปี้ยผู้หนึ่ง ดีดก้อนกรวดซัดใส่ใบไม้เจาะรูเป็นรูปสัตว์ต่างๆอยู่ จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตรดู ทรงคิดหาวิธีได้ว่าจะสกัดคำพูดของปุโรหิตได้อย่างไร จึงรับสั่งให้ชายง่อยเปี้ยเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามว่า ในราชสำนักของเรามีผู้พูดมากอยู่ผู้หนึ่ง เจ้าสามารถทำให้เขาหยุดพูดได้หรือไม่ ชายง่อยเปี้ยก็เลยกราบทูลว่า ถ้าได้ขี้แพะหนึ่งถัง อาจจะทำให้เขาหยุดพูดได้พระเจ้าค่ะ พระราชาจึงรับสั่งให้ชายง่อยเปี้ยเข้าวังไปด้วย ให้เขานั่งภายในม่านเจาะรูตรงข้ามกับที่นั่งของพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากนั้น พร้อมวางขี้แพะแห้งไว้ใกล้ๆชายง่อยเปี้ยคนนั้น พอได้เวลาพราหมณ์ปุโรหิตเข้าเฝ้าเขาก็เริ่มกราบทูล โดยไม่เปิดให้ผู้อื่นได้มีโอกาสพูด เมื่อเขาอ้าปากพูดคำไหน บุรุษง่อยเปี้ยก็ดีดขี้แพะที่ทำเป็นก้อนเล็กๆไว้ ผ่านม่านเข้าปากเขาทุกคำ พราหมณ์ปุโรหิตจึงได้กลืนขี้แพะโดยไม่รู้ตัว พระราชาทรงทราบว่าขี้แพะหมดแล้วจึงตรัสว่า ท่านอาจารย์ ท่านกินขี้แพะไปตั้งถังหนึ่งแล้ว ยังไม่รู้อีกหรือ ท่านจงไปถ่ายท้องก่อนที่จะตายเสียเถิด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพราหมณ์ปุโรหิตปิดปากสนิท แม้ใครจะพูดด้วยก็ไม่ค่อยจะพูด พระราชาทรงสบายพระทัยแล้วรับสั่งให้พระราชทานบ้านสี่หลัง อยู่ในสี่ทิศทั้งสี่ทิศ พร้อมทรัพย์สินแก่ชายง่อยเปี้ยนั้น ฝ่ายอำมาตย์ได้เข้าเฝ้าพระราชาแล้วกราบทูลว่า ธรรมดาศิลปะในโลกบัณฑิตทั้งหลายพึงเรียน แม้เพียงดีดก้อนกรวด ก็ยังช่วยให้ชายง่อยได้สมบัตินี้ แล้วกล่าวคาถานี้ว่า ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้ชนิดใดชนิดหนึ่ง ก็สามารถให้สำเร็จประโยชน์ได้โดยแท้ ขอพระองค์ทรงทอดพระเนตรบุรุษง่อย ได้บ้านทั้งสี่ทิศ ก็ด้วยการดีดขี้แพะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าศิลปะเป็นสิ่งจำเป็นกับชีวิต และไม่ควรเป็นคนพูดมาก นิทานชาดกเรื่องชื่อนั้นสำคัญไฉน ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระภิกษุผู้หวังความสำเร็จโดยชื่อรูปหนึ่ง ได้ตัดอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นอาจารย์ทิสาปาโมกข์อยู่ในเมืองตกศิลา มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อว่าบาปกะ เขาคิดว่าชื่อของเขาไม่เป็นมงคล จึงเข้าไปหาอาจารย์ และขอให้อาจารย์ตั้งชื่อให้เขาใหม่ อาจารย์จึงบอกให้ไปเที่ยวแสวงหาชื่อที่ตนเองชอบใจมา แล้วจะทำพิธีเปลี่ยนชื่อให้ เขาได้ออกเดินทางไปแสวงหาชื่อใหม่ จนถึงเมืองหนึ่ง เดินผ่านขบวนญาติหามศพไปป่าช้า จึงถามชื่อผู้ตายว่าชื่ออะไร พวกญาติจึงบอกว่าชื่อชีวกะ ซึ่งแปลว่านายบุญรอด เขาจึงถามว่าชื่อชีวกะก็ตายหรือ พวกญาติจึงกล่าวว่าจะชื่ออะไร ก็สามารถตายได้ทั้งนั้น เพราะว่าชื่อเป็นเพียงบัญญัติสำหรับเรียกกันเท่านั้นเอง พอเดินเข้าไปในเมืองอีกเมืองหนึ่ง พบเห็นพวกนายทุนกำลังจับนางทาส เฆี่ยนตีด้วยเชือกอยู่จึงถามความนั้นทราบว่า นางไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ยจึงถูกลงโทษแทน ถามชื่อนางทาสนั้นทราบว่าชื่อนางธนปาลี ซึ่งแปลว่านางรวย จึงถามว่าชื่อรวยยังไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยอีกหรือ พวกนายทุนจึงตอบว่า จะชื่อรวยหรือจน เป็นคนยากจนได้ทั้งนั้น ชื่อเป็นเพียงบัญญัติเรียกกันเท่านั้น เขาก็เริ่มรู้สึกเฉยๆในเรื่องชื่อยิ่งขึ้น จากนั้นเขาจึงได้เดินทางออกจากเมืองไป ในระหว่างทางพบคนหลงทางคนหนึ่ง จึงถามชื่อทราบชื่อว่าปันทกะ ซึ่งแปลว่านายชำนาญทาง จึงถามว่า ขนาดชื่อชำนาญทางยังหลงทางอยู่หรือ คนหลงทางจึงตอบว่า จะชื่อชำนาญทางหรือไม่ชำนาญทาง ก็มีโอกาสหลงทางได้เท่ากัน เพราะชื่อเป็นบัญญัติสำหรับเรียกกันเท่านั้น เขาจึงวางเฉยในเรื่องชื่อ และก็ได้เดินทางกลับไปหาอาจารย์ แล้วเล่าเรื่องที่ตนพบเห็นมาให้ฟัง และขอให้ชื่อนายบาปกะเช่นเดิม อาจารย์จึงกล่าวคาถานี้ว่า เพราะเห็นคนที่ชื่อเป็นได้ตายไป หญิงที่ชื่อรวยกลับตกยาก และคนที่ชื่อว่านักเดินทาง แต่กลับหลงทางอยู่ในป่า นายบาปกะ จึงได้กลับมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ชื่อนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ